ตัดจ่ายที่ 0.005 ค่าธรรมเนียมโอนค่อนข้างถูก ขั้นตอนการโอนไม่ยุ่งยากวุ่นวาย และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการขุดเหรียญ Ether นะครับผ่านทาง ethermine นะครับแล้วก็ตัดจ่ายเข้าสู่ metamask ทีนี้เนี่ยก็จะมีขั้นตอนวิธีการโอนออกมาเนี่ยในรูปแบบที่แบบเร็วมากๆ แล้วก็ถูกมากๆนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพี Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับประเด็นเรื่องของการถอนของ ethermine นะครับก็เป็นดราม่าเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเอ้ยทำไมมันเปลี่ยนวิธีตัดจ่ายหรือว่าเอ้ยทำไมขั้นตอนในการตัดจ่ายมันยุ่งยากวุ่นวายนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับมองว่าตัว ethermine เนี่ยเขาน่าจะไป support หรือว่าจะให้มันมีการถอนใน chain ที่มันมีค่าธรรมเนียมถูกๆนะครับโดยตัวเขาเองเนี่ยก็ลดภาระการจ่ายค่าธรรมเนียมไปน่าจะเยอะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดเขาไปผูกกับ metamask เนี่ยคนที่ใช้ metamask ในการ ซื้อขายหรือว่าในการทำ DeFi อยู่เนี่ยก็สามารถเอาเหรียญนะครับที่ขุดได้เนี่ยไปต่อยอดได้ทันทีเลยนะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆแต่ถ้าเราเป็นตัวนักขุดอย่างเดียวนะครับที่แบบว่าขุดแล้วก็ขายขุดแล้วก็ขายอย่างเดียวนะครับไม่ได้ไปลงทุนอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยขั้นตอนมันยุ่งยากวุ่นวายนะครับแต่วันนี้นะครับก็ผมเองเนี่ยก็ได้ไปเจอแล้วกันเนาะว่าไอตัว Binance เนี่ยเขาเหมือนมีการเปิด chain ของตัว Matic Chain เนี่ย Matic Mainnet เนี่ยเข้าไปเชื่อมต่อกับตัว Binance แล้วประมาณนี้พูดแล้วงงเว้ยเอาเป็นว่าเขาก็คือฝากตัว Matic เนี่ยเข้าไปผ่านทางตัว chain ที่ ethermine นะขุดเข้าไปได้ก็คือ Matic Mainnet เนี่ยก็คือโอนปุ๊บเงินเข้าไปเลยนะครับซึ่งผมเองก็เลยมาแชร์ไอเดียนะครับว่าขั้นตอนเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากแบบที่ทำคลิปเก่าๆมาแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยก็คือขุดมาเสร็จนะครับเข้าตัว metamask หลังจากนั้นเนี่ยคือตัด 0.05 นะครับที่ metamask เข้ามาใน metamask แล้วเนี่ยเราขายเป็น Matic นะครับพอขายเป็น Matic เสร็จแล้วก็โยก Matic อันนั้นเนี่ยเข้าไปในตัว Binance หลังจากนั้นก็ไปขายตัว Matic ใน Binance เนี่ยออกมาเป็น USDT ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถถอนออกมาผ่านทาง P2P นะครับผมได้ทำคลิปเก่าๆไว้แล้วนะครับไปดูกันได้โอเคขั้นตอนจะเป็นยังไงแล้วก็ค่าธรรมเนียมจะถูกจริงไหมนะครับก็ไปชมกันในคลิปได้เลยอ๋อแล้วมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ลืมบอกไปนะครับว่าไอ้ตัวแรงขุดนะครับผมลืมพูดไปเลย ก็คือถ้าเกิดเนี่ยนะดูในที่หน้าจอกันเลยนะแรงขุดของผมนะครับอยู่ที่ประมาณ200แล้วกันนะครับนี่นะ report อยู่ที่203นะครับจริงๆก็วิ่งอยู่ประมาณ200นั่นแหละนะครับก็ เนี่ยนะดู estimate earning นะครับอยู่ที่ 0.005 แปลว่าอย่างนี้นะครับ แปลเป็นง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือแรงขุด 200 เนี่ย จ่ายทุกวันนะวันละ 1 ครั้งเลย ถ้าเกิดใครแรงขุด 100 ก็จ่ายทุก 2 วันนะครับ แล้วก็ทำกระบวนการตามในคลิปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถได้รับเงินเกือบทุกวันได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครแรงขุด 50 ก็ 4 วันจ่ายรอบหนึ่ง4-5 วันรอบหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันก็เร็วมากๆแล้วนะถ้าใครแรงขุดน้อยๆนะ ผมว่าใช้วิธีนี้นะ น่าจะคุ้มกว่า Binance Pool นะ โอเค ก็ไปดูกันเลย ตัวหน้าจอของผมนะครับ ก็คือผมได้บันทึกค่านะครับ เหรียญต่างๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการจนจบกระบวนการนะครับ ซึ่งอันนี้นะเป็นขั้นเตรียมการของผมเองนะ เพื่อให้การ test เนี่ยมันดูแบบมีความโปร่งใสชัดเจนนะ <laughs> โอเค เนี่ยนะครับก็คือผมเอา Copy ตัวมูลค่าทั้งหมดนะครับ ที่ผมใช้เนี่ยนะ ก็มี Ether นะครับ มี USDT นะครับ แล้วก็มีตัว Matic นะครับ ก็คือ Matic Polygon ตัวนี้นะ ซึ่งค่าต่างๆนะ ผมก็เอามาใส่ในแต่ละช่องแล้วในตอนเริ่มต้นกระบวนการ ส่วนทางฝั่งที่เป็น metamask นะครับ ใน Matic Network นะครับ ผมก็เอาค่ามานะครับ ก็คือล็อกอินเข้าไปใน wallet matic.network อันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยครับเอาเมาส์ชี้ขึ้นไปนะครับ ตรงมูลค่าเนี่ยมันก็จะขึ้นเหรียญนะครับ ว่าเอ้ยมันมีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ผมก็ พิมพ์ตามไปนะครับ ซึ่งทศนิยมมันยาวมากๆนะครับ ผมก็ได้ทำการย่อมันลงนะ เหลือประมาณสัก นี่แหละประมาณ 6 หลักประมาณนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นนะครับ เราก็ตัดจ่ายมาจาก ethermine นะครับ ผมจะเอาค่าเป๊ะๆของมันมาเลยนะครับ ก็คือค่านี้นะ 0.004997 นะครับ จริงๆมันเวลามันตัดนะ มันตัด 0.005 นะครับ แล้วก็มันจะไม่ได้เป็นเศษอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมโอนไปโอนมา แล้วมันเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ผมก็จะเอาค่านี้นะครับ มาเป็นตัวตั้งต้นแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูตอนจบกระบวนการนะว่าแต่ละค่าเนี่ยมันได้เท่าไหร่ แล้วเรา loss เงินไปในการโอนหรืออะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ โอเค ขั้นแรกเลยนะครับ ก็คือเราไปสมัครตัว metamask เข้าขึ้นมานะครับ ตามคลิปก่อนแล้วก็เซต wallet ไปให้ไปขุดเข้าไอตัว metamask นะครับ ทีนี้พอเราเซตเรียบร้อยในตัวฝั่ง ethermine นะ มันก็จะจ่ายนะ ตรงนี้นะ แถวแถวโซน payment method เนี่ย ให้ไปเข้าLayer 2 Polygon อันนี้นะครับ ของ Ether นะครับ มันตัดจ่ายออกมาปุ๊บเนี่ย 0.005 นะ ก็เปรียบเสมือนว่าเริ่มต้นตรงนี้นะครับ 0.0049 อันนี้คือตีว่าเป็น 0.005 นะครับ พอเราได้อย่างนี้นะครับ เราก็ทำการ swap เหรียญนะครับ โดยใช้ตัว quick swap นะครับ ก็คือเข้าไป URL quickswap.exchange อันนี้นะครับ กด enter ไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเรียกหาตัว metamask ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้นะผมได้ทำการ ล็อกอินเข้าไปใน metamask เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะ แล้วเราก็เลือกนะครับ เลือกตรงนี้นะ มันก็จะเข้าอยู่ใน Matic Chain นะครับ เราให้เราทำการ swap อย่างนี้นะ ก็คือ จับคู่เป็น Ether นะครับ Ether อันนี้นะ โทษนะ เนี่ยนะ เปลี่ยนจาก Ether นะครับ ให้กลายมาเป็น Matic นะครับ มันก็จะโชว์ค่า Ether ของเราตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการ swap ทั้งหมดนี้เลยนะครับ เนี่ยนะ กดเต็ม max ของมันเลยนะครับ กด swap เลย ปิ้ง ทีนี้ confirm swap นะครับ หลังจากนั้นเราก็รอนะครับ ก็จะมีการขึ้นมาให้ทำการ confirm นะ ซึ่งค่าแก๊สก็จะประมาณนี้นะ กด confirm ไปเลย เรียบร้อยนะครับ มันบอกว่า swap เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วจริงหรือเปล่า เราก็มาเช็คใน metamask นะครับ อ๋อโอเค เนี่ยนะ มันบอก swap เสร็จแล้ว นี่นะ ไปดูใน Explorer ก็คือมันขึ้นมาเรียบร้อยนะ ติ้งตึงติ้งตึงเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เป็น Matic มาก่อนนะครับ ผมก็ขอ refresh หน้านี้ก่อนนะครับ เพื่อดูว่าเอ้ยมันได้มากี่ Matic นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัว Ether ของเรานะครับ ก็กลายเป็นศูนย์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Matic ของเราเนี่ยก็ได้มูลค่ามาอยู่ที่ 9.892468 อันนี้นะ ทีนี้นะครับผมก็จะทดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนผมกดโอนไปเนี่ย ผมจะต้องโอนไปให้เหลืออยู่ในกระเป๋า metamask เนี่ยอยู่ที่ 0.139 นะครับ เป็นการโอนแค่เฉพาะ Ether ที่มันเกิดขึ้นละกันนะครับ ผมก็จะทำการคำนวณนะครับ ก็คือเอาค่าในช่องนี้นะครับ จริงๆในช่องนี้เนี่ยมันค่ามันจริงๆ มันก็คืออยู่ที่ 9.8 ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ส่วนต่างนะครับ ผมก็จะเอาช่องนี้นะครับ มาลบด้วยช่องนี้นะครับ ก็คือ Ether ที่เรา convert มานะครับ ค่าตัวนี้เนี่ยมันก็คือเป็นมูลค่าเท่ากับประมาณตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้นะครับทำการโอนนะครับ ก็คือโอน Matic อันนี้เลยนะครับ โยกกลับเข้ามาใน Binance นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาขายกันใน Binance อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัว Matic อันนี้นะ ใน Binance เนี่ย ถ้าเกิดเรา กด ฝากนะครับ เนี่ยนะ กด deposit เข้าไปเนี่ย ตัว มันจะมีนี่นะ Matic Chain เนี่ยที่สามารถฝากเข้ามาได้แล้วอันนี้นะ จริงๆ ก็คืออันนี้มันเป็นอันอัปเดตใหม่เนาะ ก็คือฝากผ่านทาง Matic Chain เข้ามาได้เลย ให้เราทำการ เนี่ยนะ copy เลข address นะครับ จริงๆ มันก็คือวิ่งอยู่บน chain Ethereum นั่นแหละนะครับ ก็คือเลขเดียวกันนี่แหละนะครับ กด copy address มาเลยนะครับ แล้วก็เราก็มากดตรง metamask ตรงนี้นะครับ เข้ามาเปิด extension มันนะครับ แล้วก็กดตรง เหรียญ Matic ตรงนี้นะครับ กด send ไปนะครับ ใส่ address ลงไปนะครับ แล้วก็กรอกค่าที่เราจะโอนนะครับ ก็คือผมจะเอาค่าในช่องนี้มาใส่นะครับ 9.74313 นะครับ ทีนี้ก็กด next ไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ตรวจเช็คกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกด confirm ไปเลยนะ อ่ะ มันก็ขึ้น pending ก่อนนะครับเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอมันส่งน่าจะแป๊บเดียวนะ โดยปกติก็จะอาจจะใช้ 2-3 นาทีอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะต้องรอสักครู่นะครับ นี่นะมันบอกว่าส่งไปแล้วนะ 50 วิที่แล้วนะครับ ก็คือ 1 นาทีมาละ ก็โอเคนะครับ ประมาณ 2 นาทีจริงๆด้วยนะครับ อันนี้9โมง28ครับ ก็ตัว Polygon Matic นะครับ มันก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะ ค่าสุดท้ายนะครับ ก็คือได้อยู่ที่ 9.999 ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ Copy ค่านี้นะครับ ผมก็จะทำการทดไว้ก่อนนะ ช่องนี้ละกันตึ้งนะครับ ค่าที่ผมจะต้องเอามาขายเป็น USDT นะครับ ก็คือเอาค่านี้นะครับ ลบด้วยค่านี้นะครับ ปึ้งเรียบร้อย ก็คือขายไป 9 จุดนี่แหละ จริงๆก็คือค่าเดียวกันกับตัวค่านี้แหละนะ ผมก็จะทำการขายเลยนะ ขายเพื่อให้ได้ USDT มานะครับ แล้วมาดูนะว่าเฮ้ยมันได้กี่ตังค์นะ กดเทรดแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ เทรดคู่กับมันมีตัวอะไรบ้างเนี่ย อ่ะเป็น USDT นี่แหละนะครับ ก็คือช่องนี้นะเนี่ยนะผมขายราคา Market ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กด sell นะครับเอามาใส่ตรงนี้อ๋อ มันขายได้เป็นหน่วยแบบ หลักหน่วยแล้วกันเนาะ หลักแบบเศษ <laughs> เศษแบบเศษเหรียญเหรียญเนี่ยมันขายไม่ได้นะ เอาเป็นว่าผมก็จะทำการขายไป 9.7 แล้วกันนะครับ 9.7 นะครับ ทีนี้กด sell นะครับ ปิ้ง เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่ wallet ของเรานะครับ แล้วก็มาทำการสรุปค่านะครับ โอเค นี่ก็คือวิธีการขายเนาะ เราก็จะขายมาได้เป็น USDT ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจะถอนก็ใช้วิธีตามคลิปเก่านะครับ ก็คือการถอนเงินออกจากตัว P2P ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เอาเป็นว่านะครับ ก็โดยสรุปนะครับ ค่าแรกเริ่มต้นนะครับ ตัว Ether ของเรานะครับ อยู่ที่ 0.0049 อันนี้ก็อนุมานว่าเป็น 0.005 นะครับ อันนี้นะ ทีนี้ USDT ที่เราได้รับมานะครับ ก็คือ จะเท่ากับ ช่องนี้นะครับ ลบด้วยของเดิมนะครับ ก็คือได้มา 10.56 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็น Matic ในส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็เท่ากับอันนี้นะครับ ลบด้วยช่องนี้นะครับ ถ้าเราไปเช็คราคา P2P นะครับ ตอนนี้ก็จะพบว่าอย่างปัจจุบันเนี้ยก็ตีว่าอยู่ประมาณ 32 บาทนะครับ ก็เท่ากับ ช่องนี้นะครับ คูณด้วย 32 โอเค อ่ะแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้นิดนึงนะ โอเคครับ ก็คือในฝั่งทาง Exchange นะครับ ที่มูลค่าทั้งหมดนะ ผมจะสรุปแล้วก็รวมกันเป็นหน่วยเป็น USDT นะครับ ก็คือ ค่าก็จะเป็นช่องนี้นะครับ บวกกับตัว ที่เป็น US ที่เรากดออกมาได้เนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Matic นะครับ อยู่ตรงนี้นะ นี่นะ คือเงินทั้งหมดนะที่เข้ามาใน Exchange ของตัว Binance เนี่ย ก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ 10.61 USDT นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นมูลค่าที่ถ้าเราขาย Ether โดยปกติ 0. ประมาณ 0.005 เนี่ย ก็จะได้ US ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ตัวที่มัน loss ไปในกระบวนการนี้นะ ใน Matic Chain เนี่ยผมตีว่ามันเท่าๆกันแล้วกันเนาะ loss ไปทั้งหมดเอาช่องนี้มาลบกับช่องนี้ได้ 0.1 นะครับ ก็คือตีคร่าวๆนะครับว่าอยู่ที่ถ้า US เราเท่ากับ 32 บาทนะครับ มันก็หายไป แค่ประมาณ 3 บาทเท่านั้นเองนะอ่ะ4บาทแล้วกันเท่านั้นเอง โอเค ท้ายคลิปผมสรุปสั้นๆ ง่าย ๆนะครับว่าวิธีการนะครับก็คือให้เรานะครับทำการขุดนะครับเข้าไปใน metamask ก่อนนะครับ แล้วก็พอได้เหรียญมา 0.005 นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไม่สะสมไว้ จะทำการโอนทันทีเลยเนี่ย ค่าธรรมเนียมนะครับ เท่าที่ผมคิดนะครับ ใช้วิธีนี้เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณแค่ 4 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ตัวการโอนการอะไรเงี้ยครับ มันง่ายมากๆนะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยลดขั้นตอนจากคลิปเก่าๆเนี่ยได้เยอะมากนะ โดยที่เราขุดเข้ามาใน metamask ก่อนนะครับ พอเหรียญมันเข้าเป็น Ether มาใน metamask แล้วนะครับ เพื่อนๆเข้าไปทำการกด Quick Swap นะครับ Swap ไอตัว Swap ตัว Ether นะครับ ให้กลายเป็น Matic ก่อนนะครับ ทีนี้ ก็เพื่อนๆพอได้ Matic กลับมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทำการถอนนะครับตัว Matic นั้นเนี่ยเข้ามาในตัว Binance นะครับ ซึ่งพอเหรียญมันเข้ามาใน Binance เราก็ขายตัวเหรียญ Matic อันนั้นเนี่ยมาเป็น USDT นะครับ แค่นี้ก็จบเลยนะครับ โอ้โห ง่ายมากๆเลยนะ วิธีการประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ในคลิปทั้งหมดเนี่ยผมมาพิสูจให้ดูนะว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันกดกันยังไง กดตรงนั้นตรงนี้อะไรยังไงประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ตัวท้ายที่สุดเนี่ยค่าธรรมเนียมมันถูกมากๆเลยนะเมื่อเรามาเทียบเป็นมูลค่าแล้วเนี่ยก็จะใกล้เคียงประมาณอย่างนี้เลยนะครับ แต่ผมตั้งข้อสังเกตเล็กๆ นิดนึงนะครับว่าก็คือถ้าคนไหนอยากจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่แบบ จะไม่เหลือไว้แล้วอะไรเงี้ยนะมันก็ทำไม่ได้แล้วกัน เพราะว่าตอนขาย Matic เท่าที่ผมกดดูใน Binance เนาะ มันล็อกไว้ที่ทศนิยม 1 หลักนะครับ ก็คือจริงๆมัน loss ไปนิดๆหน่อยๆนั่นแหละนะก็คือมันยังค้างอยู่ใน Exchange นั่นแหละซึ่งเราก็สามารถกดถอนอย่างเงี้ยง่าย ๆ ได้เลยนะก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ถ้าใครทำไม่ได้หรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ จริงๆก็มันง่ายมากๆแล้ววิธีนี้นะก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย swap แค่ขั้นเดียว แล้วก็โอนอย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ขายเทรดเป็นปกติได้เลย โอเคนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับท้ายคลิปฝากร้านเหมือนเดิม ใครสนใจเครื่องคอมพิวเตอร์เอาไว้ขุดหรือเอาไว้อะไรเนี่ยครับ ก็ทัก PT Computer มาได้ ส่วนใครอยากจะประกอบเองก็อย่าลืมไปอุดหนุนเคสหลีกกันไฟดูดนะครับ ใน iPitch Studio ใน Shopee นะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม